สวัสดีครับท่านผู้ใฝ่ธรรม และผู้หลงธรรม แล้วฝากเตือนสำนักลัทธิต่างๆ เลยที่หลงกันอยู่นั่น แล้วก็สอนนั้นบ้าๆ บอๆ กัน เอาความคิดจำคิดวิเคราะห์รู้แล้วก็มานั่งสอนกัน มันไม่พ้นจากอุปทานหรอก ผมจะบอก ยิ่งรู้มาก ยิ่งสอนกันมาก ยิ่งเป็นอุปทาน ยิ่งหลงกันไปเยอะ หลงอยู่ในความคิดความจำความรู้นั่นแหละ ฮะ สิ่งที่ โห จะพูดยังไงดีวะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าเห็นเมื่อ 2,000 กว่าปีนะฮะ มันสอนกันไม่ได้นะฮะ มันต้องรับรู้เอง เหมือนเราเกาหูคันหูเนี่ย เหมือนเรากระพริบตาอย่างเงี้ยนะฮะ มันต้องสัมผัสแล้วมีปัญญาให้ได้ สว่างให้ได้อะ ถ้าเรื่องสอนกันมันเป็นเรื่องสมมุติ สอนให้กันรู้จักคิดเป็น อันนี้มันมีอยู่แล้ว บนโลกใบนี้มันมีมาตั้งนานแล้วนะฮะ แต่ความจริงแล้ว มันไม่ต้องมีภาษามาสอนกันเว้ย ความจริงนะ แต่ต้องสัมผัสได้แล้วสว่างกับมัน อย่างเงี้ยเขาสอนกันได้นี่ ทำไมถึงเรียก เพื่อจะสมมุติเขาสอนกันแบบนี้แหละ โลกของเราอะ มันก็สอนกันแบบนี้แหละ นี่คือแก้วกาแฟ อันนี้คือกุญแจรถ ก็เอานามไปใส่ สิ่งที่เห็นก็เป็นรูปนามก็แค่นั้นเอง ก็จำได้แล้ว ฉลาดแล้ว รู้แล้ว ไม่ต้องไปศึกษาทำอะไรอีกหรอก ผมจะบอก ไม่มี ธรรมะคือหิวกินอิ่มนอน ทำงานทำการ สัมมาอาชีพ สัมมาวาจา มีอยู่แล้ว ทุกคนมีปัญญาอยู่แล้ว แต่มันไม่สว่าง ปัญญามันครบหมดแล้ว บนโลกใบเนี้ย แต่มันไปหาความรู้เพิ่ม เพราะว่ามันเชื่อว่ามันมีธรรมะ รู้แล้วจะหลุดพ้นนะฮะ มีอุปทานทั้งนั้นน่ะ ยิ่งหาเท่าไหร่ก็ยิ่งขังตัวเองไว้ในความรู้เลยนะ อุปาทาน เมื่อเกิดอุปาทาน ก็เกิดความยึดมั่นถือมั่น เชื่อจริงๆ ว่ามีแต่สิ่งนั้นจริงๆ แทนที่จะแค่อาศัย เป็นจริงเป็นจัง เป็นตุเป็นตะ เนี่ยกาแฟนี่ผมแค่อาศัยรสชาติมันขมๆ นี่ กินเสร็จแล้วก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ทิ้งลงขยะ ถ้าเก็บไว้ล้างดีๆ ก็ใส่น้ำใส่อะไรดื่มได้ ใส่ของได้ แค่นั้นเอง ถ้าจะใช้ประโยชน์จากมัน ถ้าไม่ใช้ประโยชน์จากมันก็เอาลงขยะ ก็แค่นั้นเอง เนี่ยมีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปสร้างความรู้อะไร นะมันก็เชื่อของมันอยู่แล้วเนี่ยแบบนี้เพราะเรารู้จักเรามีปัญญา ผมถึงบอกว่ายิ่งไปสร้างความรู้อะไรบ้าบอเรื่องธรรมะธรรมโมอะไรนะยิ่งเพิ่มอัตตาตัวตนยิ่งโอ้โหรู้ดีไปหมด เวลากระทบก็ทุกข์เหมือนเดิม มีตัวตนเหมือนเดิม มีเราสุขเราทุกข์มีเราปล่อยวางเหมือนเดิม มึงจะศึกษาธรรมะกันไปเพื่ออะไรวะ ในเมื่อมึง ศึกษาความรู้มาทั้งหมดแล้วมึงก็ต้องมาปล่อยวางกันอีก มึงบ้าไหม ฮะ ไปศึกษากันมาทั้งหมดแล้วก็ต้องมาปล่อยวางกันอีก ไอ้บ้าเอ้ย เมื่อไหร่มึงจะสว่างกันสักทีวะ ก็คิดตามหาปัญญาอยู่นั่นน่ะ ตามหาพระพุทธเจ้าอยู่นั่นน่ะตามหาพระอรหันต์อยู่นั่นน่ะ สิ่งที่ถูกสมมุติอุปโลกขึ้นมาก็ตามหากันจริงๆเพราะได้ยินได้ฟังแล้วก็จำมาว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ตามหาสิ่งที่ตัวเองจำตามหาความคิดตัวเองอะคิดเองเออเองหลงเองอะ มันยังไม่เห็นความจริงมันยังไม่ ปรากฏความจริงในใจมันขึ้นมาพวกเนี้ยมันก็ยึด อุปทานทางใจอะยึดปิติยึดสุขอยู่นั่นน่ะ ยึดความสงบยึดความว่างทางใจ เมื่อไหร่มันจะสว่างสักทีวะ ผมบอกว่าพวกเธอน่ะมันหลงกันอยู่นะหลงเรื่อง พระพุทธเจ้า หลงเรื่อง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลงเรื่องราวของเขา เรื่องราวของตัวเองก็วุ่นวายพออยู่แล้ว ทั้งหมดมันก็หลงเกิดอยู่ในนั้นอยู่มันออกจากการเกิด ออกจากความรู้สึกนึกคิดไม่ได้นะมันออกจากการเกิดตรงนี้ไม่ได้ มันเลยไม่รับรู้ไม่เห็น กระบวนการเกิด มันก็หลงอยู่นั่นแหละติดกันอยู่นั่นแหละ ศรัทธากันอยู่นั่นแหละ โอ้ยสอนกันให้ตายขันธ์ห้า ขันธ์หกขันธ์แปดธาตุสี่ธาตุเป็นเรื่องปรุงแต่งไอ้บ้า แล้วฟังจนเข้าใจแล้วมันหมดความเป็นตัวตนไหมล่ะความรู้สึกที่บีบคั้นไหมล่ะ หรือหลอกตัวเองว่าโอ้ปล่อยวางก็จบ ไม่ต้องไปคิดปรุงแต่งก็จบอย่างนี้เหรอ เห็นจิตว่างๆใสๆก็จบอย่างนี้เหรอหลอกกันได้พวกโง่ก็ไปหลงเชื่อแบบเนี้ย ทำบุญทำทานกันที่หมายแต่กูสอนธรรมะเนี่ยไม่เห็นประโยชน์ของพวกมึงอะ มองไม่เห็นคุณค่ามันหรอก เพราะกูสอนไม่ให้ทำอะไรไงไม่ได้อะไรมีแต่หลุดพ้นออกจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นพวกมึงเลยไม่เห็นมองเห็นประโยชน์มัน กูบอกว่าศาสตร์ที่กูค้นพบเนี่ย ที่กูตรัสรู้ธรรมนี่เหมือนพระเจ้าตรัสรู้ในเมื่อ 2,000 ปี มันสอนกันไม่ได้ถ่ายทอดกันไม่ได้ แต่มันชี้ให้กันเห็นได้ อธิบายให้คนสัมผัสตรงนั้นได้แล้วก็เกิดความสว่างได้ และเฉพาะผู้ตรัสรู้ธรรมเท่านั้นเอง นะฮะคนไม่เห็น มันเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งใหญ่แต่คนมันมองไม่เห็นหรอก นะฮะ มันง่ายจนไม่ต้องทำอะไรไง มีแต่นั่งฟังอาจารย์วิทย์อาจารย์วิทย์ไล่ฐานชี้สัมผัสให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริงเฉยๆให้สัมผัสมันด้วยความไม่มีตัวตนมันเป็นยังไงความมีตัวตนมันเป็นยังไงไม่ได้เข้าไปนั่งเข้าฌานเข้าสมาธิ จับมือ จับแขนจับขาเนี่ย ให้มันสัมผัสเลย นะฮะมีอุปทานทั้งนั้นเลยที่สอนกันอยู่ คนมันเลยไม่เห็นประโยชน์มันเป็นสิ่งเดียวที่มันมีค่าและยิ่งใหญ่ที่สุด บนโลกใบนี้ ที่กำเนิดออิสระขึ้นมาเนี่ยแล้วตรัสรู้ธรรมตรงเนี้ย แล้วมา ทำให้คนพ้นจากอุปทาน พ้นจากความยึดมั่นถือมั่นได้อะ มึงจะรู้ธรรมะ108,000ประการอะไรก็เรื่องของพวกมึง มึงจะ 84,000 มันหรอกูให้มึง10 ล้านพระธรรมขันธ์ ถ้าตราบใดมึงยังมีอุปทานมึงยังไม่พ้นจาก ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ยยังตกเป็นเครื่องมือมันอยู่ ของปิติสุขอะไรของพวกมึงอ่ะ ยังไม่ พ้นจากตัณหาอุปทานเนี่ย นะฮะความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยอย่ามานั่งเล่ากับกู พวกมึงก็หลงทั้งปีทั้งชาติหลงว่าตัวเองสำเร็จ หลงสอนเขาไปทำนู่นทำนี่ปล่อยวางโถ่เอ้ย มึงไปปล่อยวางอะไรมึงปล่อยวางยังไง ฮะ มึงปล่อยวางยังไงมึงคิดหาวิธีเอาทั้งนั้นแหละ มันวางมันปล่อยของมันอยู่แล้วไอ้บ้า มึงไปฝึกสติยังไง มึงใช้ชีวิตอยู่มึงไม่มีสติหรือไง มึงกินข้าวมึงข้ามถนนมึงไปทำงานอ่ะ มึงไม่รู้ตัวกันใช่ไหม มึงต้องไปนั่งดูลมหายใจเหรอถึงจะมีสติ มึงไปนั่งท่องพุทโธเหรอถึงมีสติ ไปจับเชือกไปเคลื่อนไหวกายไป ยุบหนอพองหนอเหรอมึงถึงจะมีสติ และที่มึงใช้ชีวิตประจำวันกันอยู่ทุกวันเนี่ย อันไหนดีอันไหนชั่ว พอใจไม่พอใจโกรธ สุขบ้างทุกข์บ้างเนี่ย รับรู้รสชาติทุกอย่างเนี่ยพวกมึงไม่มีสติกันเลย มึงข้ามถนนก็ไม่มีสติกันเลย ฮะ หรือพวกมึงไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้พวกมึงจะต้อง โอ้ยต้องออกบวชต้องไม่มีลูกไม่มีผัว ทิ้งครอบครัวไม่ถือเงินถือทอง ไม่ยินดีละอ๋ออย่างนี้เหรอพวกมึงที่พวกมึงไปฝึกกันน่ะ ฮะมึงไปฝึกเรื่องแบบนี้เหรอ พวกมึงอะมันบ้า นับวันน่ะมันจะไม่ใช่มนุษย์พวกมึงอะ มันเริ่มเป็นโลกของวิญญาณ นะฮะเริ่มวิปลาสขึ้นทุกวันนักสอนธรรมะกูเห็นหลายๆคนเนี่ย ไปไปมามาคิดหาแต่ความรู้ใหม่ๆมาสอนเขาเดี๋ยวปล่อยวางเดี๋ยวอย่างนี้นะ ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นไอ้พวกมึงที่อยู่กับพวกมันนะมึงบ้าบอคอแตกมึงไม่เอะใจมึงก็โง่ดักดานเนาะมึงไม่คิดเลยว่า อาจารย์ก็มีวิธีการใหม่ๆมาเรื่อยไม่จบไม่สิ้นสักที เหมือนไอ้ครูดาวอ่ะ ทีนี้มีหลักสูตรใหม่ด้วย การปล่อยวาง โสดาบันนี่ไม่เกิดแล้วนะ เขาบอก แล้วแต่จะปรุงแต่ง ไอ้คนที่อยู่กับมัน มันก็โง่ดักดานเนาะ ชื่นชมกันอยู่นั่นแหละ บารมีส้นตีน โสดาบันนี่ไม่เกิด แต่โสดาบันยังไม่มีปัญญา อุปาทานบังธาตุรู้ รู้จากอาจารย์ 50 ความรู้ของเรา 50 เนี่ย พวกมึงอะวิปลาสกันเนี่ย มึงกำลังหลงอยู่ในความคิด ความรู้ ความจำของมึง <laughs> มึงยังออกจากตรงนี้ไม่ได้ <laughs> กูบอกว่ามึงต้องสอนกันไหมแบบเนี้ย ต้องสอนกันไหมเนี่ย ฮะ เวลาหิวข้าวต้องสอนกันไหม ก็มันสัญชาตญาณมันเรียนรู้จากประสบการณ์อยู่แล้ว ไอ้บ้าเอ้ย แค่สิ่งที่สอนกันก็คือภาษาแค่นั้นเอง ไอ้บ้า พวกมึงเนี่ยมันโง่กันชิบหาย โอเค จบแค่นี้แหละ สาธุครับ สวัสดีครับ